นิ้วจะอยู่ที่ไซส์หกสิบเนาะจะเป็นแหวนทรงท้องปิงนะคะ แกะสลักเป็นลายเถาวัลย์เกี่ยวซับนะคะ ลูกค้าขาวงนี้เลยนะ นี่เลย สีสวยงามมากนะคะ การแกะของเขาก็คือละเอียดมากเลยนะคะ ไซส์แหวนหรือว่าไซส์นิ้วจะอยู่ที่หกสิบนะ วงนี้เลยค่ะลูกค้าค่ะนี่เลยนะ นี่เลย สีสวยงามมากนะคะ วงนี้ สั่งทำแหวนหยกสีเขียวเกรด เอ ทรงจัมโบ้เฮงขนาดหกแปดหกเจ็ดสิบเอ็ดได้ไหม อืม เรามาคุยกันตรงนี้เนาะคุณพี่ค่ะ ตรงเรามาคุยกันตรงมังกรหยกตรงนี้เนาะคุณพี่นะ ทักมาได้เลยนะคะ คุณพี่ค่ะ นี่เลยนะ ทักมาได้เลยนะคะ เรามาคุยกันตรงนี้เนาะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ส่งหัวใจให้แม่ค้านะคะ ขอบคุณค่ะ นี่เลยค่ะ วงนี้นะคะ แกะเป็นเถาวัลย์เกี่ยวทรัพย์นะคะ เกี่ยวเงินเกี่ยวทองให้แก่ผู้สวมใส่นะคะ วงนี้เลย สีของหยกก็คือสวยงามมากเลยนะ สีใสมากๆเลยค่ะลูกค้าค่ะ